สวัสดีค่ะจากร้าน M Japan 2021 ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังถามหานะคะว่าเรามีรถโฟล์คลิฟต์ขายไหมนะคะ แต่ก่อนหน้านี้นะคะเราก็ขายค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้มีโปรเจกต์ที่จะนำเข้าไปในประเทศไทยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็มีรถ โฟล์คลิฟต์หนึ่งคันมานำเสนอค่ะคันนี้นะคะเราก็ขายทั้งที่ไทยและญี่ปุ่นนะคะ ก็เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เห็นทักเข้ามานะคะ ก็สามารถดูได้จากวิดีโอนี้เลยนะคะคันนี้นะคะก็เป็น Komatsu ขนาด 2 ตันค่ะ ก็เดี๋ยวชต่อมาเต รุ่นเขานะคะ ก็จะเป็น FD 20นะคะ-11นะคะ รุ่นนี้ อุปกรณ์ครบค่ะ คันนี้ก็ยังสีสวยสภาพดีค่ะ โอเคจะตัดสตาร์ท เครื่องใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการใช้งานให้ชมกันค่ะ เสานะคะก็สูงประมาณ
3 メートル。
สูง 3 เมตรค่ะ ปรับขนาดได้นะคะ
めちゃめちゃ動きがええ。これええわ。動きがめちゃくちゃええ。これめちゃくちゃええな。これええわ。ほんまに。動きがめちゃくちゃええ。新しい流とそんな変わらんわ。
どこ置いとこっかな。
いいですか？
うん。
สำหรับคันนี้นะคะก็สภาพดีคนขับบอกว่าสภาพแบบว่าไม่ต่างจากของใหม่เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะร้านเรานะคะเป็นร้านนำเข้าสินค้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะคะ ถ้าใครอยากได้เครื่องจักรไว้ใช้หรือรถไถการเกษตรนะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาได้ค่ะ เป็นมือสองสภาพดีสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้คลิปเราด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆค่ะ สำหรับวันนี้ M Japan 2021 ก็ ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ